สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักสายใช้งานง่าย ดูแลง่ายนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ TCM นะครับเป็นรุ่น L ยี่สิบเจ็ด สาม นะครับผมตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะและก็ถ้าเกิดท่านใดที่เคยเล่นหรือว่าเคยใช้นะฮะรถตักยี่ห้อ TCM มาอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าจุดเด่นของเขาคือของเขาคืออะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ไม่เคยเล่นนะฮะเจ้าจุดเด่นและก็จุดแข็งของยี่ห้อ TCM เนี่ยก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะฮะเครื่องยนต์ของเจ้าพวกนี้เนี่ยนะครับเขาจะใช้เครื่องตัวเดียวกับรถบรรทุกนะฮะหรือว่ารถหกล้อสิบล้อบ้านเรานั่นเองนะครับอ่าเนี่ยนะฮะแน่นอนนะฮะพอใช้เครื่องของรถบรรทุกเข้ามาเนี่ยนะครับพวกค่ากองนะครับค่าอะไรหรือว่าการหาช่าง Service Maintenance เนี่ยก็จะหาได้ง่ายนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็จะมีราคาย่อมเยาด้วยนั่นเองนะครับอ่านี่นะฮะ TCM L ยี่สิบเจ็ด นะแล้วก็จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในส่วนของระบบเกียร์นะฮะการทำงานของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเด่นไปเรื่องเกียร์นะฮะที่ค่อนข้างจะทำงานได้ไวตามเท้าดีมากๆนะครับอ่า TCM เนี่ยจะเด่นเรื่องเกียร์นะลูกค้าสายเกษตรนะฮะสายลานมันสายโรงสีที่ต้องการความเร็วเนี่ยบอกเลยเลยว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์นะฮะต้องมีที่ลานไว้สักคันนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวมาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ก็แน่นอนนะฮะตามที่ผมได้แจ้งไปว่าเขาเป็นรถตักสายใช้งานง่าย ดูแลง่ายนะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque นะครับบ้านๆเลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูสภาพเกียร์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับในส่วนของสภาพเกียร์ของเขาเนี่ยนะฮะก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น L ยี่สิบเจ็ด ที่มาค่อนข้างสวยมากๆนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะเนื้อตรงเนื้อตัวแขนเขินเนี่ยไม่มีรอยผุเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะบุ้งกี่ก็สวยนะแล้วก็ในส่วนของขนาดบุ้งกี่ของเขาเนี่ย L ยี่สิบเจ็ด หรือว่า L ยี่สิบหก เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเป็นของ TCM เนี่ยนะตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดบุ้งกี่ สาม คิว นะครับอ่าบุ้งกี่ สาม คิว นะบุ้งกี่เขาก็มาสวยหมดนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับแล้วก็ตามสไตล์รถตักไซส์ สาม คิว นะขนาดยางของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับซึ่งจะเบอร์ยางตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยนะครับของรถตัก สาม คิว แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะมาสวยมากสภาพตัวรถได้บอกได้เลยว่าเนียนกริบนะฮะเนี่ยนะฮะคัสทรงคัสซีนี่สวยนะรอยผุอะไรเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับ เนี่ยนะฮะ สวยมากนะฮะด้านข้างก็จะตีตา TCM แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ สวยนะคันนี้นะครับ นี่ นะฮะสภาพด้านลงด้านหลังสวยหมดนะครับแล้วก็ด้านหลังของเขาก็จะตีตา TCM มงบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็แน่นอนเป็นรถตัก สาม คิว นะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ หก สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับอ่าเครื่อง หก สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเกิดท่านใดที่ได้ยินชื่อนะต้องอ๋อทันทีนะครับ <laughs> ตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะครับเครื่องยนต์ Isuzu หก เอช เค หนึ่ง นั่นเองนะครับแน่นอนอะไรหาง่ายแน่นอนนะฮะและก็ที่สำคัญราคาย่อมเยาน่ารักด้วยนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าอ่าแห้งดีมากนะเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดของเขากันบ้างนะครับ นะฮะ ชึบ นี่นะครับเครื่องเครื่องเนี่ยแห้งสวยดีหมดนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะฮะก็ทำงานได้แน่นและก็นิ่มดีมากๆนะฮะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะสภาพคาทรงคาซีสวยจัดนะคันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะฮะแล้วก็เป็นสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับในส่วนของปั๊มแล้วก็เกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปเลยนะครับนี่นะครับผมตัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว TCM L ยี่สิบเจ็ด สาม คันนี้นะครับนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ ชึบ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ control ตัวนี้ก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับเป็นระบบ control คู่นะขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนะฮะในส่วนของแรงปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะฮะเนี่ยนะครับกดตัวเบาๆนะฮะก็ยกตัวลอยได้สบายๆแล้วนะครับเครื่องไม่โหลดปั๊มไม่วูบนะแล้วก็ในส่วนของระบบ control ของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้นิ่มดีมากๆนะใช้แค่นิ้วเขี่ยเนี่ยนะฮะเบาๆก็ไปแล้วนะครับเนี่ยนะฮะนิ่มนะครับอ่าเดี๋ยวลองยกแขนดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ่าก็ถือว่าไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะก็ตามสไตล์ TCM อยู่แล้วพวกนี้ก็จะเน้นความไวเป็นหลักเลยนะครับเดี๋ยวลอง test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ torque เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีมาให้ทั้งหมดสี่เกียร์นะครับเดินหน้าสี่เกียร์แล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองขับ test คร่าวๆกันนะครับนะ ชึบ อ่าอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สองนะฮะ สามนะครับ แล้วก็เกียร์สี่นะครับเออ อ่าโอเคเดี๋ยวลองถอยหลังกันบ้างนะครับ ครับอ่านี่ฮะ สองนะครับ สามนะครับ สี่นะครับเออ อ่าในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะแล้วก็จังหวะการเป็นเกียร์เนี่ยก็นิ่มแล้วก็ smooth ดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวลูกเกียร์ของเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็อันนี้ลองลากเกียร์สี่ให้ดูนะก็รอรอบไม่นานเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าในส่วนของเกียร์เนี่ยยังถือว่าทำงานได้แรงนะฮะแล้วก็รอบเนี่ยยังไวดีมากๆนะเนี่ยนะครับเออเหยียบแป๊บเดียวนะครับมาเลยอันนี้เป็นเกียร์สี่นะลูกค้าครับเป็นเกียร์สูงสุดของเขานะครับนี่นะฮะ นี่ครับ นิ่มจัดนะครับ <laughs> นี่ไงนิ่มนะครับ อันนี้ลากเกียร์สี่ให้ดูอีกรอบนะครับนะฮะแป๊บเดียวนะครับมาเลยแล้วก็ไม่ต้องเหยียบแบบไม่ต้องเหยียบแบบรอบสูงมากๆเลยนะเหยียบแบบรอบเบาๆก็มาแล้วนะครับนี่นะฮะอ่าโอเคเลยนะครับในส่วนของเกียร์ถือว่าแรงดีมากๆนะฮะแล้วก็ปั๊มเนี่ยก็แรงพร้อมใช้งานเลยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว TCM L ยี่สิบเจ็ด สาม คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะรถตักสายใช้งานง่าย ดูแลง่ายนะฮะกับเจ้าตัว TCM นะครับ L ยี่สิบเจ็ด สาม คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามคุณเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดนะครับพร้อมกับรูปถ่ายนะฮะรอบๆคันของเขาเนี่ยแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะครับให้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็น L ยี่สิบเจ็ด สาม นะฮะที่มาสภาพสวยมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นครบนะฮะแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่ารักมากๆนะฮะอยู่แค่ร้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับรถตัก TCM L ยี่สิบเจ็ด สาม คันนี้นะครับใครที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ